กลับมาสู่ค่ะในส่วนของอันนี้เสียงโห่หรือเปล่าอ่า
เรียกได้ว่าแรงยังไม่ตกกันนั่นเองนะ
ใช่แล้วค่ะโอ้โหจากการไปทดสอบสมรรถนะมาแบบเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
เสียงยังดีแบบนี้เรียกได้ว่ามาแบบใจพร้อมกายพร้อมอย่างนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านค่ะโชคดีนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่าค่ะทุกคนนะคะ เป็นช่วงที่ทุกคนรอคอยกันอย่างแน่นอนเลยทีเดียวค่ะกับช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ ถูกต้องแล้วนะคะนั่นก็คือการประกาศรางวัลค่ะผู้ชนะทั้ง หก ท่านนะคะทีมไทยแลนด์ค่ะที่จะเป็นตัวแทนของประเทศไทยไปแข่งขันนะคะในโครงการ Nissan GT Academy สองพันสิบสี่ ที่สนาม Silverstone ประเทศอังกฤษนะคะในเดือนสิงหาคมนี้นั่นเองค่ะ
จากการแข่งขันนะคะทดสอบนะคะในช่วงที่ผ่านมาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในช่วงบ่ายนะคะ ทั้งการฝึกฝนค่ะการเคลื่อนไหวของร่างกายนะคะ กับ Fitness Challenge และ Media Driving Challenge มากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่า หก คนจะมีใครที่เข้ารอบกันบ้างค่ะ
นี่นะคะแน่นอนเลยว่าคณะกรรมการทุกท่านนะคะทำงานกันอย่างหนักหน่วงกันเลยทีเดียวค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตอนนี้หลายท่านบอกว่าลุ้นกันเหลือเกินนะแล้วก็อยากจะทราบแล้วนะคะว่าใครจะเป็นหกคนนะคะผู้ชนะในวันนี้นะคะและมีหนึ่งท่านค่ะจะมาร่วมนะคะประกาศรายชื่อผู้โชคดีกับเราค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะตอนนี้ดิฉันขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณประภัสเชยชมค่ะรองกรรมการผู้จัดการใหญ่อาวุโสการตลาดและการขายบริษัทนิสสันมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรียนเชิญค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะร่วมประกาศผลนะคะไปพร้อมกันเลยเดี๋ยวเรียนเชิญด้านนี้เลยค่ะ ค่ะและขอเรียนเชิญนะคะอีกหนึ่งท่านค่ะ
ค่ะขอเรียนเชิญอีกหนึ่งท่านนะคะ ก็คือคุณฮิโรยุกิโยชิโมโตะค่ะ ขึ้นมาร่วมมอบรางวัลให้กับท่านผู้ที่เป็นตัวแทนของประเทศไทยด้วยค่ะเรียนเชิญเลยค่ะ
ค่ะ
เมืองอังกฤษจ๋า
เอาละค่ะตอนนี้นะคะ
เมืองแม่ง
รายชื่อผู้ชนะทั้งหกท่านนะคะอยู่ในมือของคุณประภัสเรียบร้อยแล้วค่ะ
ไม่ใช่แบบเมืองต้องตับบาดีๆนะ ไม่เคยเกิดไม่เคยเจอ ชัดขนาดนั้นอะแบบ ถูก
ครับก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับท่านสื่อมวลชน
ก็เจอนะแต่แบบก็เจอในเมืองไทยแต่แบบไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนี้
ท่านแขกผู้มีเกียรติ แล้วก็ผู้เข้าแข่งขันทั้ง ยี่สิบสี่ คนนะครับ ก็นะฮะผล อยู่ในมือผมแล้วทั้ง หก ท่านนะครับ ก็ ผมเชื่อว่าทุกท่านที่มาแข่งขันนะครับ ทั้ง ยี่สิบสี่ คนเนี่ยก็คงตื่นเต้น แล้วก็ เอ่อเรียกว่าเตรียมตัวกันมาเอ่อยาวนานพอสมควรนะครับ ตั้งแต่เราเริ่มเปิด ทำกิจกรรมมาช่วงเวลาประมาณสัก สาม เดือนแล้วเนี่ยเอ่อ เรียกว่าได้รับการตอบรับเอ่อและก็ความสนใจจากผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยจำนวนมากนะครับ เอ่อเฉพาะ live event ที่เราไปจัดเอ่อห้าแห่งเนี่ยมากกว่า หนึ่งหมื่น นะครับ ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ท่านนะครับ นี่ยังไม่รวมจากที่เล่นจากออนไลน์กับ PlayStation เพราะฉะนั้น ขอให้ท่านทุกท่านนะฮะทั้ง ยี่สิบสี่ คนเนี่ยภูมิใจว่าท่านเป็น ไม่กี่คนนะฮะในจากเป็นหมื่นๆคนที่ฝ่าฟันเข้ามาถึงรอบนี้นะครับ เพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ย แม้ว่าท่านเตรียมตัวมาอย่างดี หรือว่าเตรียมพร้อมร่างกายจิตใจนะครับ แต่ในสถานการณ์จริงมันก็มี หลายๆตัวแปรนะครับ อย่างเช่นมาถึงก็เจอสนามที่ไม่คุ้นเคยอย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้น ความพร้อมทางด้าน ร่างกายจิตใจสำคัญรวมไปถึง คนที่ทำผิดพลาดได้น้อยที่สุด หรือว่าเจอปัญหาแล้วแก้ได้ อันนั้นคือผู้ที่จะ เป็นผู้ที่จะผ่านเข้ารอบไป เป็นตัวแทนจากประเทศไทยทั้งหมด หก ท่านนะครับ ไปที่ ซิลเวอร์สโตนประเทศอังกฤษในเดือนสิงหาคมที่จะถึงนะครับ
ค่ะ
ก็ อีกไม่กี่วินาทีผมก็คงจะ ประกาศนะครับว่าใครคือผู้ที่จะเป็นผู้เข้ารอบทั้ง หก ท่านสุดท้ายนะครับ
ค่ะ
ผมประกาศได้เลยนะครับ
เรียนเชิญค่ะ
ทุกท่านอยู่ในใจคงใครที่คิดว่าทำได้ก็คงจะคิดว่าน่าจะหนึ่งในหกนะฮะ ท่านแรกนะครับ คุณ
นัทยศนัทยศ
ชนทวัฒน์มีภาสนีครับ
เย้
ขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนเชิญค่ะ โอ้โห
แล้วโอกาสนี้นะคะ
ยังงงอยู่เลยค่ะ
ค่ะใช่แล้วค่ะเรียนเชิญบนเวทีเลยนะคะณ
เอาไฟไฟไฟเอา
ค่ะ
โอกาสนี้ค่ะก็ขอให้คุณฮิโรยุกิโยชิโมโตะนะคะมอบเหรียญและเสื้อแจ็คเก็ตทีมไทยแลนด์ให้กับผู้ชนะของเราด้วยค่ะ
นี่แหละค่ะ ผู้ชนะท่านแรกนะคะ
ถูกต้องแล้วค่ะ
เรียกได้ว่าสมศักดิ์ศรีมากๆเลยนะคะ วันนี้ผ่านการคัดเลือกเนี่ยหลายด่านมากๆนะคะ
อ่าเสื้อนี่เท่มากๆเลยนะคะ
นี่
และนี่ก็คือเหรียญนะคะผู้ชนะของเรานะคะจากกิจกรรมดีๆแบบนี้นั่นเองค่ะ
ค่ะ นี่คือโฉมหน้าของท่านแรกนะคะ หนึ่งในหกของผู้ชนะนั่นเองค่ะ
ยังต้องลุ้นกันต่อนะคะว่าอีกห้าท่านนั้นจะเป็นใครค่ะ
ค่ะ นี่ ด้านล่างถึงกับหน้าซีดกันแล้วนะคะ ตอนนี้ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ
อ่า
ครับ
ค่ะ
ลำดับถัดไปนะครับ ท่านที่สองที่จะเข้าไปรอบสุดท้ายนะครับที่ Silverstone คือ
นัทยศนัทยศนัทยศ
คุณ จักรพันธ์ดาวีครับ
เย้ โอ้โห นะคะ
เชิญเลยค่ะ
เรียนเชิญเลยนะคะ
ขึ้นมารับมอบเหรียญรางวัลนะคะรวมไปถึงแจ็คเก็ตนะคะจาก Nissan จี ที Academy ของเราค่ะ
ค่ะ
รอไปอีกนานอะตัวนี้แจ็คเก็ตตัวนี้
ตอนนี้สองในหกแล้วนะคะ อีกสี่ท่านค่ะ เดี๋ยวเรามารุ้นกันนะคะ ซึ่งวันนี้คัดกันแบบเข้มข้นมากนะคะ นี่ค่ะโฉมหน้าท่านที่สองนั่นเองค่ะ
อ่า
ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ลุ้นกันต่อเลยนะคะ
ครับลำดับถัดไปนะครับท่านที่สาม
ค่ะ
คือ คุณ เกรียงไกรโชติมาครับ
เย้
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
เชิญเลยค่ะ
ท่านที่สามแล้วนะคะตอนนี้ ตอนนี้สามท่านแล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะก็ยังเหลืออีกสามท่านนะคะเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันต่อเลยว่าสามท่านเนี่ยใครที่จะเป็นผู้ชนะของเราในวันนี้
ค่ะ เรียกได้ว่าตอนนี้มีตั๋วเครื่องบินอยู่ในมือแล้วนะคะไปที่ซิลเวอร์สโตนประเทศอังกฤษนั่นเองนะคะ
อ่า
ไปร่วมแข่งขันค่ะเป็นตัวแทนประเทศไทยนั่นเองค่ะ
เอาละค่ะสุดยอดมากๆเลย
นี่ ตอนนี้นะที่นั่งของเราเหลืออีกสามที่นั่งเท่านั้น
ใช่แล้วค่ะ
ครับลุ้นกันต่อไปเลยนะครับท่านที่สี่ที่จะ สามารถที่จะสานฝันเป็นนักขับระดับโลกได้นะครับ ท่านที่สี่ คือ คุณ ศักดิ์เกษมเจริญครับ
เย้
นี่นี่ตัวเก่งนะตัวเก่งนะคนนี้
อ่าเรียนเชิญเลยนะคะ
โอ้โห
โอ้โหยิ่งเป็นขวัญใจเพื่อนๆด้วย
นี่
อ่า
เรียนเชิญเลยค่ะท่านที่สี่แล้วนะคะตอนนี้
เหลืออีกสองท่านเท่านั้นนะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน
ตื่นเต้นมากๆค่ะ อย่างที่บอกกันไปนะคะว่าเราคัดเลือกกันเมื่อเช้าเนี่ยนะคะจาก ยี่สิบแปด ท่านนะคะเป็น สิบสอง ท่านและตอนนี้ค่ะเราคัดจาก สิบสอง เหลือ หก ท่านเท่านั้น
ที่จะเป็นตัวแทนของประเทศไทยค่ะไปแข่งระดับโลกเลยที่สนามแข่งซิลเวอร์สโตนประเทศอังกฤษนั่นเองค่ะ
ค่ะ
สุดยอดนะคะสำหรับผู้ชนะของเราในวันนี้ค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะตอนนี้อีกสองท่านนะคะ
อ่าลุ้นกันนะคะข้างล่างกอดคอกันแล้วค่ะ
นี่นะคะอย่าเพิ่งเป็นลมนะดูแบบว่าตื่นเต้นมากตอนนี้ลุ้นกันทุกท่านเลย
ครับท่านที่ห้านะครับก็ยังเหลือโอกาสนะครับลุ้นกันต่อไป
ค่ะ
ท่านนี้นามสกุลยาวนิดหนึ่งใบลิ้น
นี่
ท่านที่ห้าคือคุณธนโรจน์ธนาสิทธิ์นิธิเกตครับ
โอ้โหเชิญเลยค่ะ
มีทำร้ายร่างกายกันนิดนึงนะเฮ้ย
อ๋อ
ขึ้นมามอบ
มารับรางวัลได้เลยนะคะ
ได้แล้ว
อ่า
นะคะ โอ้โหโค้งสุดท้ายแล้วจริงๆตอนนี้นะคะเราได้ผู้ชนะห้าท่านแล้วนะคะ ห้าท่านผู้โชคดีค่ะที่จะเป็นตัวแทนประเทศไทยนะคะไปแข่งขันกันค่ะในสนามนานา ชาติ กับประเทศทั่วโลกเลยทีเดียวนะคะที่ซิลเวอร์สโตนนั่นเองนะคะประเทศอังกฤษค่ะ
อ่ารับมอบเหรียญนะคะ ผู้ชนะของเราค่ะและก็แจ็คเก็ตหนังที่จะเป็นตัวแทนของประเทศไทยด้วยค่ะ
เป็นเสื้อทีมเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ตื่นเต้นมากๆตอนนี้นะคะดิฉันเชื่อว่าด้านล่างก็ตื่นเต้นไม่แพ้ด้านบนเช่นเดียวกันนะคะเหลืออีกหนึ่งรางวัล หนึ่งที่นั่งนะคะ บินลัดฟ้านะคะ ไปกันเลยค่ะที่อังกฤษนั่นเอง
ครับท่านสุดท้ายนะครับ ตอนนี้ที่ยืนอยู่ก็ยี่สิบสาม จะมีอีกหนึ่งท่านที่จะขึ้นมาบนนี้นะครับ ที่เหลือไม่เป็นไรนะครับกิจกรรมดีๆอย่างนี้นิสสันก็จะทำต่อไปแล้วก็ อย่างที่บอกว่าท่านเป็นหนึ่งในเป็นหมื่นๆคนที่เข้ามาถึงในรอบนี้ได้ก็อาจจะต้องกลับไปเตรียมพร้อมหรือว่าฝึกปรือวิทยายุทธใหม่นะครับ ก็ผมคงต้องขอแสดงความยินดีกับ ท่านสุดท้ายนะครับที่จะ เข้าไปสานฝันเป็นนักขับระดับโลกกับเรา นั่นได้แก่คือ คุณ
มัธยศนัท
ณัฐยศ สิริกา
โอ้ นะคะดิฉันลุ้นมากท่านนี้
น่าดีใจไม่ธรรมดานะคะ
ดิฉันลุ้นมากนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยตั้งใจมากนะคะยืนด้านล่างนี่รู้เลยนะว่าตั้งใจมากนี
อ่า โอ้โห
่
นี่ก็คือชมหน้าเลยนะคะของผู้ที่เข้ารอบหกคนเป็นตัวแทนของประเทศไทยไปแข่งระดับโลกกับสนามซิลเวอร์สโตนประเทศอังกฤษเลยค่ะ
ค่ะ ต้องขอแสดงความยินดีนะคะกับทั้งหกท่านด้วยนะคะ
อ่า
นี่รับเสื้อทีมนะคะ
แล้วก็นะคะเหรียญรางวัลนะคะจาก Nissan GT Academy สองพันสิบสี่ ค่ะ กว่าจะฝ่าฟันกันมาได้ถึงรอบนี้เรียกได้ว่านะคะคุณต้องใช้ความพยายามนะคะแล้วก็ความตั้งใจกันเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ อย่างที่บอกกันมานะคะว่าเราคัดกันทั่วประเทศกันเลยทีเดียวนะคะกว่าจะมาถึงวันนี้นะคะ
ค่ะ อ่า
เป็นหกท่านค่ะ
ท่าน ท่านที่ไม่ได้รางวัลนะคะก็ไม่ต้องเสียใจไปเพราะว่ายังไงกิจกรรมดีๆของเราแบบนี้ค่ะยังมีต่อแน่นอนนะคะในปีหน้าก็สามารถฝึกซ้อมตัวเองและก็มาร่วมลงสมัครเข้าแข่งขันกันได้ใหม่เลยค่ะ
ถูกต้องแล้วนะคะลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะถ่ายรูปร่วมกันเป็นที่ระลึกเลยค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ
วิดีโอพอนะ